สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ก็มาแนะนำวิทยุสื่อสารเครื่องดำนะครับสำหรับพนักงานวิทยุสมัครเล่นที่ ผ่านการสอบและดำเนินการยื่นขอสัญญาณเรียกขาน ของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถ ที่จะ ซื้อเครื่องวิทยุสื่อสาร นะครับที่มีทะเบียนนะครับที่มีทะเบียนและก็ นำไปขอ ใบอนุญาตมีและใช้เครื่องวิทยุวิทยุคมนาคมได้นะครับสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ ราคาเบาๆสบายๆกระเป๋านะลูกค้าสามารถที่จะซื้อแล้วก็ ให้ทางร้านนะครับ ยื่นขอใบอนุญาตให้เลยก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะบางท่านสะดวกไปเองก็สามารถที่จะ ไปยื่นขอเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้ทางร้าน ยื่นขอให้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ นะครับนี่ครับอู้รุ่นนี้รับดีนะครับ นี่ผมเปลี่ยนไปใส่สายอากาศยางแล้วนะ ปกติผมจะใส่เป็นสายอากาศ อ่าคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วไม่ใช่ปกติคลิปที่แล้วเนี่ยใส่เป็นสายอากาศสูงให้เพื่อที่จะรับสัญญาณดูว่ามันรับดีไหม ทีนี้มีอ่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยบอกว่าลองใส่สายอากาศยางดูมันรับได้ไหมก็นี่ครับ ตามจริงตรงนี้เนี่ยมันจะรับสัญญาณได้น้อยนะ เพราะว่าอ่าตรงห้องที่อัดบันทึกเทปเนี่ยบันทึกวิดีโอเนี่ยนะครับ มันมีทั้งหลอด แอล อี ดี มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายอย่างเลยนะครับ มันทำให้ กวนเครื่องวิทยุสื่อสารนะครับ แต่ตัวนี้ยังรับได้อยู่เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับลูกค้าคือรุ่นนี้เนี่ยสามารถซื้อแล้วก็นำไปขออนุญาตมีใช้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เป็นพนักงานวิทยุสมัครเล่นนะครับ ที่ยังไม่มีเครื่องราคาเบาๆอะไรเผื่อเอาไปใช้งานบุกๆสมบุกสมบันลุยๆ ไม่อยากจะเอาเครื่อง ลูกรักของเราหรือราคาแพงๆออกไปลุยอย่างเงี้ยก็ตัวนี้ก็เหมาะนะครับตัวนี้ก็เหมาะแล้วก็ standby สองบรรทัดด้วยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับท่านใดที่จะหาซื้อไปใช้นะครับผมถ้าอยู่ที่บ้านฟ้าเดี๋ยวในลิงก์นะในคอมเมนต์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้กดสั่งซื้อผ่าน LAZADA Shopee ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ หรือว่าจะสั่งผ่านเพจก็ได้นะครับนะครับ ก็จะมีเก็บทั้งเก็บเงินปลายทางมีทั้งแบบโอนนะครับ ติดต่อทีมงานทางอ่า อินบ็อกซ์ข้อความเพจดูนะครับ หรือจะ add Line ไปก็ได้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีหมายเลขโทรศัพท์นี้เอาไว้ติดต่อเอาไว้ปรึกษานะครับ ขอปรึกษาอะไรสอบถามอะไรพวกนี้เกี่ยวกับการซื้อแล้วก็นำไปใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็ขอ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่ผ่านการสอบใหม่ๆนะครับ หรือว่า งบไม่สูง มีงบไม่สูง ต้นทุนไม่สูงก็ลองหาเครื่องแบบนี้ไปใช้นะครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ